นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดกันนะครับ นี่ครับนี่ครับ ใส่ได้ครับ เกือบเท่าแขนครับพี่น้อง นะครับ นี่ โอ้ เจอครับพี่น้องนี่ โอ้เจอ นี่ครับพี่น้อง ใส่งามอยู่ โอเคครับเดี๋ยวว่ากันครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC นะครับอีสานบ้านนา Channel ทุกคนนะครับ วันนี้ครับมาเห็ดหมายยิ่งครับนี่ครับ ปลาอ่อยนะครับเห็ดข้างๆนะครับ เห็ดข้างๆข้างๆมากนะครับเห็ดตามข้างๆคือเก่านะครับคือเคยไปเห็ด หมายทีเดียวนะครับ พี่น้องนะครับ กะพ่อมีอยู่นะครับ พี่น้อง เนาะปลานี่นะครับขันบ่มีคนมา เอาไปกินก่อนนะครับ พี่น้องก็เห็นห้อยแลนห้อยหยางอยู่นะครับ เห็นทางเห็นหยางอยู่นะครับ เห็นขี่เห็นหยางอยู่นะครับ เนาะ โอเคครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับมองทางมันแลนกับมอง ที่เฮาสีกองนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ พี่น้องโอเคครับไปเบิ่งกันครับ ครับพี่น้องกะสีผ้าเบิ่งนะครับมองห้อยมันหากินนะครับ นี่นะครับห้อยมันกัดหากินนะครับ นะครับให้สีแลนออกไปนู่นนะครับแลนตามทางไว้นี่แหละ นะครับเดี๋ยวสีย้อนมองนี้นะครับเฮ็ดมองนี้เดี๋ยวสีเฮ็ดหูจากฟังหุ่นนะครับ กองไว้มองนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งจุดอื่นกันครับ ครับ FC ทุกคนครับนะครับ นี่ก็เป็นหมองอีกหมองนึงนะครับที่เป็นทางมัน เรียนหากินนะครับ หญ้าก็เปียกๆอยู่เลยนะครับ นี่ครับที่มันขวดหากินเนาะเห็นทางบ่ครับพี่น้องนี่ ทางมันโล่งโจงเลยนะครับ เป็นคลองไว้เลยพุ่นทะลุ ไปพูนเลยนะครับคลองมันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราสิกองไว้หมองนี้ครับพี่น้อง นะครับผม นี่นะครับเฮากองเขาเฮาสิกองประมาณนี้นะครับกำมือหนึ่งนะครับ ข้างทางมันนะครับมันเรียนนะครับเวลามันผ่านมามันเห็นมันจะได้ แวะนะครับรับประทานอาหารนะครับ เนาะนะครับไปเป็นประมาณนี้ครับเหยื่อที่ผมใส่ก็เป็นห้ำออนนะครับ ผม กับแกบกับข้าวเปลือกผสมกัน3อย่างนะครับบางคนเขาก็ใส่พวกกากสาโทนะครับแต่สูตรของผมสูตรนี้ใส่มาตั้งโดนแล้วนะครับก็เลยใส่แต่สูตรนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งหม่องอื่นกันครับ ครับผมกะว่างเสร็จแล้วนะครับ ก็ว่างสองฝั่ง ฝั่งทางพูนไปจนสุดพุ่นไปจนสุดป่าอ้อยนะครับ แล้วก็จากพุ่นนะครับจากพุ่นกลับมาหอดนี้นะครับ ผม เมื่อกี้ก็เจอหลอกคาบงูนะครับ ผม นะครับจักซียูยูหนูนะครับเพราะว่ามีหลอกคาบงูเนาะ ครับขันมองไหนมันมี งูมีหยังหนูมันสิบ่มักอยู่นะครับผม นะครับกับ ยิงน้ำปลาอ้อยครับวันนี้ครับกะ ถ้าเบิ่งผลงานคืนนี้ครับ เนาะว่ามันสิ มีโตว่ามันสิ เห็นโตบ่นะครับผม ครับผมก็เดี๋ยวจะไปหาที่ใส่กับเหล็กก่อนครับ เหลือเวลาอีกอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ยังไม่ทันคำบันไดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอชมผลงานคืนนี้ครับผมสีมูหัวจาครับตุ่ม2 ทุ่มกับหูเรืองครับผม เจอกันครับพี่น้อง สวัสดีครับ ครับผม กะมาเบิงหนูรอบแรกนะครับที่กองเขาไว้นะครับ มานำพันแจ็ค2 คนครับคือเอาครับผม ครับ ไปเลยครับพันแจ็คมือนี้เป็นตะมีรุ่นบ่ครับมือนี้
คืออยู่มันมีลม
คืออยู่นะครับพันแจ็คว่าคืออยู่ครับบ่มีลมนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ไปเบิ่งกันครับว่าสิพอโตหนูวอในคืนนี้นะครับผม นะครับ เบิ่งกันยาวๆครับวันนี้ผมก็สิคือเก่าแล้วครับ2 ทุ่ม 1กับ3 ทุ่มนะครับที่เหลือให้พานแจ็คยางนะครับเพราะว่าผมเฮ็ดงานครับพานแจ็คบ่ได้เฮ็ดงานนะครับ เนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง กะ นะครับสรุปรอบแรกนะครับเบิ่งบ่ได้นะครับผมบ่มีเขากองบ่มีหยังเลยนะครับ เดี๋ยว ไปเบิ่งรอบสองกันครับ เดี๋ยวรอบสองให้พานแจ็คเป็นคนยางสองนะครับ พานแจ็คครับ ครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งรอบสองกันครับพี่น้อง ว่าสิพ่อคือว่าคันบ่คือนี่ กลับบ้านครับ โอเคครับรอชมครับ สวัสดีครับผม กันนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งรอบที่3นะครับเดี๋ยวรอบนี้รอบที่3ผมเป็นย่างครับให้พันแจ็คไทยให้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าพ่อสิมี โตออกมาให้ยิงบ่ฮะรอบที่2พันแจ็คก็ยิงไปผิดนะครับผม ทั้งรอบที่3ครับว่าผมสิเห็นบ่นะครับผม โอเคครับไปเบิ่งกันครับ ถือครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับหนูน้อยครับ เดี๋ยวสิปล่อยไว้ก่อนครับว่า สิมีหมูมาซอยมันบ่นะครับ เดี๋ยวสิจอบเบิ่งอีกก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเอาออกมากันครับ กับบ่ถือว่าใหญ่ปานใดครับหนูน้อยครับ พอแขนครับ นี่ครับ บ่ใหญ่ปานใดครับเท่าแขน เท่าคอแขนอยู่ครับ ก็พอได้อยู่ครับใส่นี่ครับขันมีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกองต่อไปครับ ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหม ผิดอีกแล้วครับ ผ่านไปแล้วหนึ่งตัวครับ ตัวบ่ค่อยใหญ่ครับ เดี๋ยวเราเบิ่งรอบสาม สวัสดีครับผม นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5:30นะครับผมก็สิไปย่างเบิ่งรอบสุดท้ายนะครับที่นี่นะครับ 1,700ก็เป็นย่างสืบๆมากนะครับได้มา3ตัวนะครับหนูรุ่นใส่ๆครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ นะครับ นี่นะครับ นะครับหนู ใส่ๆนี่นะครับ3ตัวนะครับ เล่าวานะครับตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่เรายิงขาดนะครับอยู่ซื้อนี้นะครับใกล้
ขาดมันหลุด
ๆยิงหลุด นะครับ
ดอกนึง
พาลูกดอกเข้าไปในป่า นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเบิ่งรอบสุดท้ายครับ ก่อนจะกลับบ้านนะครับผมว่าจะพออีกตัว2ตัวบ่นะครับ ครับกับบรรยากาศเศร้าๆครับ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องนะครับก็มาตามหาลูกดอกที่หายนะครับโอ้ห้อยมันกัดหากินนะครับข้างใน เพียบเลยขี่ไม้ๆเลยครับพี่น้อง ขี่ไม้ๆเลยนะครับ กัดกินไม้ๆเลย นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปตามหาลูกดอกผ่านแจกกันครับ มันหลากมากนะครับคาดว่าน่าจะเจอโตหนูหรอก นะครับคันมันหลากมากอีหลีนะครับ เอาแต่ข้างในหุ่นนะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปหากันครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับผม กะ เป็นเวลา เกือบ6 โมงนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับ เมื่อกี้ไปย่างรอบ สุดท้ายมากกะ บ่เห็นแม้แต่วีเวลนะครับ ไปย่างเบิงลูกดอกผ่านแจ็คที่หนูลากไปก็บ่เห็นนะครับน่าสิลากไปไกลอยู่ดอกนะครับผม เนาะ โอเคครับผมนะครับ กับบรรยากาศเศร้าๆนะครับผม นะครับกลางทงหน้านะครับผม กับทีมงานอีสานบ้านนา Channel นะครับผม นี่นะครับ ตะเวนกำลังจะขึ้นนะครับ กลางเต็นท์นอนนำทงหน้านะครับ โอ้เต็นท์ครับ หนาวขนาดครับขนาดกลางเต็นท์นอนนะครับผม นะครับ พันเจ็ดกับเสียดายครับตัวใหญ่ครับ นะครับ ผลงานเสาร์นี้ของเฮาครับ นี่นะครับผม4ตัวนะครับผม ผลงานเมื่อคืนนะครับ4ตัวนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว เฮาไปเบิ่งหมายใดอีกนะครับผมจังค่อยว่ากันเนาะ คันมาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ทีมงานอีสานบ้านนา Channel นะครับเฮ็ดคลิปต่อไปนำแน่เด้อครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ก็มายามบวงหันนะครับผม ใส่บวงไว้ตรงนั้นนะครับ ถือส้นนะครับ ผมมาใส่กับเล็กไว้นี่ครับพี่น้อง นี่นะครับ ถือกับเล็กครับพี่น้องครับผม นี่ครับ โอ้หนูกับคองามๆอยู่ครับ